I wake up every minute with a fever dreams. I push my mind to a limit where it needs to feed. I work blind, got vision I don't need to see. I'm picking mind over matter, I believe in me. I need to find more hours in the day to breathe.
เพื่อที่จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆของบาร์เซโลนาอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับแฟนบาร์ซ่าทุกคนทุกท่านครับพบกับบาร์ซ่าอัปเดตครับประจำวันที่ 14 เดือนธันวาคมครับพุทธศักราช 2567 ครับก็จบไปครับเป็นที่เรียบร้อยครับผลฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับรอบลีกสเตจเป็นบาร์เซโลนาครับบุกไปชนะในรายการนี้ 4 นัดติดครับบุกมาเยือนเสือเหลืองดอร์ทมุนด์ที่ฟอร์มของเสือเหลืองดอร์ทมุนด์นั้นก็ถือว่าใช้ได้เหมือนกันครับด้วยผลการแข่งขันปรากฏครับว่าบาร์เซโลนาครับได้ทีเด็ดตัวสำรองอย่างเฟร์ราน ตอเรสครับที่ลงมาซัดคนเดียว 2 เม็ดครับพาทีมบุกกำราบดอร์ทมุนด์ถึงที่บ้านกันเลยทีเดียวครับจบเกมครับเป็นอันซูกาน่าครับได้เฮครับ3-2 ขยับขึ้นมารองจ่าฝูงแชมเปี้ยนลีกครับในรอบลีกสเตจมี 15 แต้มครับด้านเสือเหลืองครับมี 12 แต้ม รั้งอันดับ 9 ของตารางยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในรายการนี้โดยหลังจบเกมครับฮันซี่ฟิกครับชื่นชมฟอร์มของบาร์เซโลนาครับเผยลาฟินญาเปล่าเจ็บโดยหลังจบเกมครับฮันซี่ฟิกครับเทรนเนอร์ของบาร์เซโลนาครับกล่าวชื่นชมผลงานลูกทีมในนัดที่ผ่านมาครับหลังจากคว้าได้มา 3 แต้ม ที่มันซูกันน่าครับบุกไปชนะดอร์ทมุนด์3-2 ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกสเตจนัดที่ 6 เมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมาครับโดยตอนนี้ครับบาร์เซโลนาครับมีแต้มถึง 15 คะแนนโดยการให้สัมภาษณ์ของฮันซี่ฟิกครับพวกเราสามารถภูมิใจกับสิ่งที่พวกเราเชื่อมั่นและวิธีที่นักเตะสามารถแสดงคุณภาพของเขาออกมาเห็นชัดกุนซือชาวเยอรมันกล่าวครับครึ่งแรกครับแสนวิเศษมากและในครึ่งหลังตอนที่ดอร์ทมุนด์ตีเสมอพวกเราก็ยังมุ่งมั่นต่อไปดอร์ทมุนด์เล่นได้ดีมากพวกเขามีนักเตะที่ในระดับที่เร็วและสูงมากยากที่จะป้องกันได้แต่พวกเราก็ทำได้ดีเช่นกันและนอกจากนี้ครับสื่อครับยังสอบถามถึงอาการบาดเจ็บเกี่ยวกับตัวราฟินญาครับหลังจากถูกเปลี่ยนตัวออกในนาทีที่71ด้วยครับที่แรกครับสื่อเชื่อว่าทีมตัวราฟินญานั้นอาจจะมีอาการบาดเจ็บรบกวนหรือเปล่าราฟินญาเหนื่อยเขาไม่ได้มีอาการบาดเจ็บใดๆเลยนี่ก็คือการให้สัมภาษณ์ของฟลิคครับและยืนยันว่าราฟินญานั้นแค่มีอาการเหนื่อยล้าจากการลงสนามจากการเล่นเท่านั้นไม่ได้มีอาการบาดเจ็บแม้แต่อย่างใดเราไปดูการให้สัมภาษณ์ของเดอะแบกของเราครับลามีนยามาลครับเผยเล่นเข้าขากับเฟร์ราน ตอเรสหลังแอสซิสต์ให้ประตูชัยหลังจบเกมครับมีการให้สัมภาษณ์ของรามินยามาลครับว่ายืนยันว่าเขากับเฟร์ราน ตอเรสเล่นเข้าขารู้ใจกันดีเป็นอย่างมากและเคยมีเสียงวิจารณ์ว่าเคมีของทั้งคู่ไม่เข้ากันก่อนหน้านี้ทางด้านรามินยามาลครับแนวรุกวัย 17 ปีปีกอันตรายของบาร์เซโลนาครับเปิดเผยว่าเขาเล่นเข้าขารู้ใจกันดีกับเฟร์ราน ตอเรสหลังจากการแอสซิสต์ให้กองหน้าวัย 24 ทำประตูได้ในช่วงท้ายเกมพาอันทัพอันซูกาน่าครับบุกไปชนะบรูเซียดอร์ทมุนด์3-2 บนเวทีแชมเปี้ยนลีกเมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมาครับหลังจบเกมกับเบติสชัยชนะในสนามมันสำคัญเช่นนี้ถือเป็นเรื่องราวที่สำคัญเรามีความสุขมากเพราะโดยทีมของเราเล่นกันได้ดีมากเรามีโอกาสมากมายแต่ในครึ่งหลังพวกเขา เล่นงานเราได้ดีเช่นกันแต่เรารู้ว่าเราต้องทุกข์ทนอย่างไรและเราต้องคว้าโอกาสนี้ไว้ให้ได้ ยามาลครับเกือบทำแอสซิสต์แรกของเกมตั้งแต่นาทีที่ 14 แต่ราฟินญาครับยิงหลุดกรอบออกไปนิดเดียวแต่ในรุ่นวัย 17 ปีครับเผยว่ามันไม่ใช่สิ่งที่เขาฝึกซ้อมมาโดยเฉพาะตอนนี้การผ่านบอลนั้นเป็นเรื่องธรรมชาติสำหรับผมไปแล้วมันคือไหวพริบที่มาจากการทำงานที่ดีมากสำหรับผมในช่วงนี้มันเป็นเรื่องธรรมชาติสำหรับผมมันไม่ใช่เรื่องที่ผมทำแบบนี้มาตลอดเวลามันไม่ใช่เรื่องการฝึกซ้อมแต่มันเป็นแบบนั้นเองผมบอกกับราฟินญาเขาทำได้ดีนี่ก็คือการเผยจากปากของรามินยามาลเองครับว่าการแอสซิสต์ไซก้อยของเขานั้นที่เราเห็นกันอยู่บ่อยๆมันเป็นเรื่องธรรมชาติมันเกิดขึ้นเองเจ้าตัวไม่ได้ฝึกซ้อมลูกนี้มาเป็นพิเศษโอ้โหครับสำหรับรามินยามาลครับนี่ขนาดไม่ได้ฝึกซ้อมนะครับถ้าฝึกซ้อมมาเป็นอย่างดีมันจะขนาดไหนกับลูกไส้ก้อยที่แอสซิสต์ที่ทำให้ทีมนั้นคว้าชัยชนะมาหลายต่อหลายเกมแล้วนี่ก็คือความมหัศจรรย์ของรามินยามาลเราไปดูสถิติผลงานของพี่ฉลามกันหน่อยครับพี่ฉลามครับปล่อยของอีกแล้วในช่วงเวลาของเลวันดอฟสกี้ครับปืนฝืด4 นัดหลังสุดยิงได้1ประตูเท่านั้นแต่เฟราน ตอเรสครับพักจากอาการบาดเจ็บไปยาว2 เดือนเฟราน ตอเรสครับกลับมาลงสนาม3 นัดล่าสุดครับยิงไปแล้ว4 ประตู 4 ประตูที่ทำได้มาจากตัวสำรองทั้ง3 เกมและ3 เกมนี้ครับที่เขายิงทีมไม่เคยแพ้เลย หลังจบเกมครับเฟราน ตอเรสครับได้สัมภาษณ์กับสื่อครับว่าฮันซี่ฟลิกทำให้ผมรู้สึกมีความมั่นใจและเป็นอิสระมากขึ้นผมเพิ่งหายมาจากอาการบาดเจ็บและตอนนี้กำลังสนุกกับเกมที่ลงเล่นแม้การลงเป็นตัวสำรองแต่ผมก็ต้องพยายามรักษาตำแหน่งของผมและตำแหน่งของตัวเอง และทำให้โค้ชต้องลำบากใจในการเลือกตัวจริงนี่ก็คือการให้สัมภาษณ์ของเฟราน ตอเรสหลังเกมที่บุกไปชนะดอร์ทมุนด์3-2ครับ ทุกคนเชื่อหรือไม่ครับว่าบาร์ซ่าครับฆ่าเสือในถิ่นในรอบ3 ปีบรูเซียดอร์ทมุนด์ครับไม่เคยแพ้ใครในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาแล้ว3 ปีบาร์เซโลน่าครับเป็นทีมแรกครับที่เอาชนะบรูเซียดอร์ทมุนด์ที่สนาม ซิกนัส เอดูนาพาร์คใน UCL นับตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปี 2021 แต่ในช่วงเวลาที่ผ่านมาครับมีทีมต่างๆครับเช่นแมนซิตี้เชลซีมิลานแอตเลติโก PSG และทีมอื่นครับที่เข้าไปเยือนนั้นต่างก็ไม่สามารถคว้าชัยชนะกลับมาได้ แต่ในค่ำคืนที่ผ่านมาครับเป็นบาร์เซโลน่าครับที่ทำลายสถิตินี้ไปเรียบร้อยครับเพื่อนๆครับนี่ก็คือข่าวสารเก็บตกหลังเกมครับเพื่อนๆครับถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆของบาร์เซโลน่าครับอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครับขอขอบคุณและสวัสดีครับ